คนรับใช้ คนรับใช้
มันบุกเข้ามาแล้วจับมัน
ผู้หญิงใหญ่เป็นอะไรหรือไม่
ข้าไม่เป็นอะไร
องค์ชาย
แผนล้มเหลวเจ้าหนีไปซะ
กระหม่อมจะทิ้งพระองค์ไว้ได้อย่างไร
ไปสิ
พวกมันจะไปทางนั้นไปเร็วเร็ว
ข้าบอกให้ไปไง
องค์ชายระวังพระองค์ด้วย
เร็วเข้าดูตรงนั้นสิ เร็ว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 เขาในทั่วเขาในทั่วเร็ว
คุณหนูข้าจะทำแกงรังนกให้เองเหตุใดถึงอยากทำเองล่ะเจ้าคะ
ข้าดูแลอาสะใภ้สามได้ไม่ดี เหมือนทำให้น้องชายสองผิดหวัง ให้ข้าได้ทำในส่วนของตัวเองเถอะ
จริงสิคุณหนูเมื่อคืนมีคนพยายามลอบสังหารผู้หญิงใหญ่เล่นเอากับตาย
มีคนพยายามฆ่าชื่อหยุนโหรเหรอ ใครกันบุกในจวนอัครมหาเสนาบดีได้ ข้าทำซุปรังนกนี่เองเลย ห่อมาให้เจ้าโดยเฉพาะเลยนะ
พี่ทำเองเลยเหรอ
ข้าทำกับข้าวไม่เก่งลองชิมดูก่อนสิ
อืม
เมื่อคืน เจ้าคงสารวนอยู่กับการลอบสังหารคงเหนื่อยน่าดู อันนี้ กินอีกชามสิ
ข้าปิดบังอะไรพี่ไม่ได้จริงๆ ใช่แล้ว เรื่องเมื่อคืนฝีมือข้าเอง นางฆ่าแม่ข้า และยังพยายามใส่ความพี่อีก จะปล่อยให้นางอยู่อย่างเป็นสุขได้ยังไง
แต่เหตุใดเจ้าถึงไม่บอกข้า เราผ่านอะไรมาด้วยกันมากมาย หรือเป็นเพราะ เจ้าไม่เชื่อใจข้า
หากบอกพี่ไป พี่ก็จะเป็นห่วงข้าเปล่าๆ
ข้าได้ยินมาว่าเมื่อคืนไม่ได้มีแค่เจ้า มีแต่คนวรยุทธ์ขั้นสูงพวกที่มาช่วยเจ้าเป็นใคร ไว้ใจได้หรือไม่ จะทำร้ายเจ้าหรือเปล่า
อย่าห่วงเลย เพราะเขาเป็นสหายของข้า ซื่อสัตย์ยิ่งกว่าอะไร ไม่มีทางหักหลังข้าหรอก
พูดตามตรง ข้าไม่อยากให้เจ้าเข้ามามีส่วนร่วมกับศึกครั้งนี้เลย ก่อนที่ท่านอาจะจากไปท่านขอไม่ให้ข้าบอกเจ้าถึงสาเหตุการตายที่แท้จริง ท่านต้องการให้เจ้าใช้ชีวิตอย่างมีความสุขชีวิตที่เรียบง่าย ความเกลียดชัง บางครั้ง ก็เหมือนโซ่ตรวนที่ข้อเท้า
เว่ยหยาง นับตั้งแต่ที่ชื่อหยุนโหลฆ่าแม่ข้า ถือเป็นชนวน ให้ข้าลงมาร่วมศึกครั้งนี้ มีแต่พวกขี้ขลาดเท่านั้นที่หนี หากอยากอยู่อย่างสงบ ข้าต้องเปิดหน้าสู้ เพื่อปกป้องผู้คนรอบตัว มันคือสิ่งที่ลูกผู้ชายควรทำ อีกอย่าง พี่บอกว่าพี่เกลียดนาง และอยากต่อกรกับนาง แต่ข้ารู้ ว่าพี่ทำไม่ลง และจะไม่ทำด้วย ยิ่งกว่านั้น ข้าไม่อยากให้มือของพี่ต้องเปื้อนเลือด
น้องชายสอง
คนแบบชื่อหยุนโหล ไร้กาจดังอสรพิษ พวกมันไม่หยุดจนกว่าจะได้สิ่งที่ต้องการ ตราบใดที่นางยังมีชีวิตอยู่ นับวันนางจะโต้กลับแบบหนักข้อขึ้น เราจะอยู่เฉยไม่ได้ ทางออกแบบถาวร คือตัดกำลังไม่ให้นางลุกขึ้นสู้อีก ถ้าหากเล่นวิธีนี้ นางจะไม่อาจทำร้ายพี่ได้อีก
น้องชายสอง ขอบคุณสำหรับความห่วงใย แต่ว่า ข้าไม่อยากให้เจ้าเจ็บตัว
เว่ยหยางข้า เป็นน้องชายคนเดียวของพี่ ข้าต้องปกป้องพี่อยู่แล้ว